เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนเลยนะครับ คลิปนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาเปิดกาชาแบบแฟรงกี้ไซบอร์กกันนั่นเองนะครับ ต้องบอกเลยว่ามันโคตรซูเปอร์เลยนั่นเองครับ เจ้าตัวเนี้ย มันโคตรซูเปอร์เลยจริงๆฮะ ผมค่อนข้างชอบนะ คนไหนข้ามข้ามเลยฮะ ส่วนตัวผมผมจะเก็บไว้เพราะว่า skill แม่งเกรียนมากอ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นขอเก็บตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมากันแบบซูเปอร์ไซบอร์กแฟรงกี้กันเลยนะครับ มีกิจกรรมอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย แต่ว่าเราไม่เน้นกิจกรรมในคลิปนี้ ผมจะเปิดกาชา และก็เราก็จะไปทำในส่วนของการรีวิวกันเลยดีกว่านะครับ เอาประมาณนี้แล้วกัน ซึ่งในส่วนของไซบอร์กอ่ะมันจะมี skill ให้เล่นใช่ไหม ทุกอีเวนต์อ่ะทุกอีเวนต์จะมี skill ให้หมดเลยครับ ตรงเนี้ยสามารถมา test ได้นะ แต่ว่าส่วนตัวแล้วผมมอง skill ไปแล้วครับ ตัวนี้เล่นง่ายมากๆ perfect ด้วย แล้วก็ skill มันเกรียนเกรียนไม่พอแม่งเท่แม่งมันแม่งว้าวอีกต่างหากดูดิ เพลงเปิดแม่งอย่างมันอ่ะเอ้ยเจาะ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 อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาเปิดกาชากันนะครับ งบของผมมี 109 ใบทองเนาะผมจะเปิดทีละ10หลังจากที่ผมเปิดทีละ10แล้วนะครับผมก็จะมาทำสถิตินะ ว่าผมได้ประมาณเท่าไหร่สำหรับตู้กาชาอีเวนต์นี้ ทุกคนที่กำลังดูคลิปอยู่เปิดกาชาโดนไปกี่ใบทองก็บอกผมหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าหากไม่เปิดก็บอกหน่อยละกันว่าทำไมไม่เปิดแล้วก็ขอเหตุผลแบบโดนใจด้วยละกัน คุณอาจจะเป็นผู้โชคดีในการได้รับรางวัลเติมเกมของผมก็ได้นะ ก็อาจจะกลับมาทำคลิปแบบเติมเกมให้ด้วยแล้วนะ แต่ว่าตอนนี้ก็เดี๋ยวดูงบอีกสักหน่อยหนึ่งแล้วกันเนาะ <laughs> อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดกาชากันเลยแล้วกันนะครับ10ใบไปก่อนเลยจ้ะมา10ครับเลข10อ่ะอันนี้กด1ก็คือเลข10นะ skip ไป โอ้เพลงมึงมันจริงว่ะแฟรงกี้ skip ไปเลยไม่ต้องห่วงฮะไม่มีออกแน่นอนเดี๋ยวกดแชร์ปลอมๆก่อนมา แชร์เรียบร้อย เอาค้างเลย <laughs> ลุยกันต่ออีก10ใบครับ20เลข2อะชวบ skip ไปเลยมันจะออกไปที่60นู่นแหละ เลข3ลุยกันต่อฮะยาวๆจวดๆจวดๆฮะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาของคลิปวิดีโอ ทำโอ้โหเพลงแม่งมันจริง เปิดกาชาเพิ่งได้รับชมในส่วนของอรรถรสเพลงมันๆผมก็ว่าน่าจะเป็นแค่คลิปนี้คลิปเดียวเท่าที่เล่นมานะ โคตรมันอะโอ้โหนี่มันคุ้มค่าแก่การเปิดกาชาจริงๆเลยเลข4แล้วนะเลข5ฮะไป อ่ะชุบชุบชุบ ลุยกันฮะยังไม่ออกโอเคต่อไปเลข6ออกแน่นอนฮะเลข6ขอเป็นเลข9แล้วกันฮะเลข6กับหัวเลข9มันมงคลกว่า ลุย อ้าวชิชิชิ มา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 แฟรงกี้โชกุน ตาเอ๋ตาเอ๋ยังไม่มาเฮ้อแฟรงกี้ยังไม่มาฮะนามี่มาก่อนแล้วอ่ะ ตาเอ๋ยังไม่มีอุ้ยเมื่อกี้มันทำไมสลับตัวปะ เกิดอาการ bug lag เล็กๆน้อยๆนะจ๊ะไม่เป็นไรยังไม่โผล่ไม่เป็นไรโอ้ทำไมมันแอนิเมชันมัน cutscene แบบนี้วะแอนิเมชันมันแบบ เฟรมตัดแปะมากครับ6แล้วนะครับเดี๋ยวเราเอา7กันต่อเลยลุย เลข7นะ อ่าฮ่าชี skip ไปหนึ่งทีครับ ระดับ A ไม่ต้องฮะ ID นี้มัน full ไปแล้ว ผมต้องการแค่แฟรงกี้เท่านั้น เอาไปโชว์ PVP ผมบอกเลยว่าเล่นโคตรมัน มันตลกดีด้วย skill มันฮามากเลยอัตตาเออัตตาเอยังไม่มีฮะ ยังไม่มี โห การันตีเหรอ <laughs> หลายคนการันตีนะ อ่ะลุยต่อครับ 80 แล้วเด้อ โอ้ my god ทำเพลงโคตรมันเลยจริงๆ ไปฮะคุณผู้ชมฮะแฟรงกี้80 ดีนะเราดองไว้ เกมนี้มันดีอยู่ที่เวลาเราดองเนี่ยเราสามารถดองได้ทันอีเวนต์ทุกอีเวนต์อยู่แล้วนั่นเองครับ ถ้าดองไม่ทันก็จัดเติมไปเลยสิ Necross มีบริการเติมเกมให้อยู่นะจ๊ะ คนไหนสนใจก็ทักมาได้เลย แต่ว่า iOS ยังไม่มีนะ โอ้ การันตี เอ้าชิบหายแล้ว แบตเมาส์หมด เดี๋ยว เห็นสายชาร์จไหมขอยืมหน่อย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ย หัวใจผมเดาะ แม่จำเพาะมาเดาะเอาตรงหัวใจ ที่อื่นมีทมไม่ไปเดาะเป็นเพราะอะไรล่ะมาเดาะเอาตรงหัวใจ มาแล้วครับคุณผู้ชมฮะ ตอนนี้ก็เสียบสายแบตเรียบร้อย แบตเมาส์มา เรามาดูกันต่อเลยฮะแฟรงกี้ต้องการันตีแล้วนะโรเนี่ย โอ้ my god ยัง เมื่อกี้ทำไมมันเป็นรูปคุโระวะ บั๊กวะเนี่ย ไอ้ยา ตอนนี้ก็ 80 ใบแล้วนะครับ ไป ทีละใบไป ชี้ 81 82โอ้หลายคนโดนการันตีแบบผมแน่เลยเนี่ย ยังนะครับ อันนี้เป็นระดับ S นามิอีกแล้ว 83 เป็นระดับอะไรเนี่ย เขียวๆ กัญชาเหรอ แล้วก็ต่อมาครับ ระดับที่ 84 84 ยังไม่มา การันตีแน่เลย 85 จ้ะ ไอซ์กา ยังไม่มี ไอ้ยะ 86 โอ้โห การันตีว่ะ เอาดิ การันตีก็การันตี ตัวนี้อยากได้อยู่แล้ว แฟรงกี้มันมาแบบซูเปอร์ ถูกต้องไหมล่ะ ต้องซูเปอร์แล้วนั่น โอ้ เรียบร้อยอามากาเซโร่ซูเปอร์ โอ้โห ขี่รถอะไรเดี๋ยวทำไมตัวมันหมุนอย่าง มัน bug อะ เออเจอ อย่างเท่เลยจริงๆฮะแฟรงกี้เป็นสายสีแดงนะครับ แล้วก็เป็นสายกายภาพเนาะ เป็นสายหมัดอะไรประมาณนี้ สุดยอดลูกพี่โดนไป 86 นะครับ 86 87 อะไรประมาณนี้แหละโอ้เกลือนะ โคตรเกลือเลยทีเดียว มาเช็คตรงนี้ครับ ตรงนี้ผมโดนไปที่ 86 ใบนะจ๊ะ และกิจกรรมตรงนี้ถ้าหากเราเปิดกาชาไปเรื่อยๆนะครับ ตามจำนวนตรงนี้นะ 86 ตรงเนี้ย ถ้าหากเราเปิดไปตามจำนวนที่ระบบกำหนดให้นะครับ 10 30 90 180 270 450 เราก็จะได้ของรางวัลตามระยะทางนั่นเองนะครับ และก็ในส่วนตรงเนี้ยผมก็ไม่มั่นใจว่าทำยังไงถึงจะได้นะ เพราะงั้นผมขอข้ามไปก่อนแล้วกันนะ มาเรามาดูแฟรงกี้กันหน่อยแล้วกันนะครับดูงี้เหรอ ยังไงอะถ้าหากเราจะดูอันดับมาใหม่แบบนี้ปะ ไม่ได้อะดูไม่เป็น <laughs> ใช่ปะเนี่ย อันนี้เป็นระดับ SS ใช่ไหม เออ โอเค คอลเลกชันครบนะฮะ ID นี้ไม่ขายนะ เออกะว่าจะเล่นยาวๆครับ ชอบเล่นจนเกมปิดเลยนั่นแหละ อยู่ไหนอะno อ๋อ นี่เจอแล้วโหตาเซยจริงๆ เฮ้ย เท่ว่ะ อะ เฮ้ยจ้ะเฮ้ยจ้ะโพสท่าอย่างเท่เลยโหดูกล้ามแน่นๆฮะไอ้ยา ไปเราไป test PVP กันหน่อยแล้วกันนะครับ ว่าตัวนี้น่าจึงน่าจังน่าจับขนาดไหนฮะ มาเรามาเริ่มกันเลยครับคุณผู้ชมครับ ขั้นแรกขอเริ่มด้วยที่การ dash ก่อนแล้วกันนะจ๊ะอะชุบอะชุบ มันก็ไม่ได้มีอะไรน่าสนใจมากนะ dash ก็คือ dash นั่นแหละใช่ไหมอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นไอ้หนุ่มชูวับอะชูวับอะชูวับอะชูวับ เออนี่ก็คือเทคนิคการ dash นะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวดูตูดดิ <laughs> โอ้ my god มันกางเกงในจริงๆนะเนี่ย ทำไมไม่ทำตัวละครผู้หญิงให้มันเท่าเทียมแบบนี้บ้าง ถามจริง GM เออ แต่ว่ารูปโปสเตอร์นี่มันจะมีหินแห่งคุณธรรมด้วยนะ เดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ แต่ว่าในส่วนของการ dash ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านั้นนะครับ มันยังมีtrick เล็ก ๆ น้อยๆอยู่หนึ่งอย่างก็คือเวลาเรากด dash แล้วเวลาเราค้างนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้อะล่ะอาจ๊ะอาเจ้าก็คือว่าไอ้เจ้าเต้าเนี่ยมันเปลี่ยนทรงผมแล้วมันเป็นตัวแดงด้วยดูดิอาจ๊ะ เห็นไหม เฮ้ย อันนี้อะไรอะด้วงคาบุโตะเหรอควิดมันเลยควิดมัน <laughs> อะไรครับเนี่ย แล้วเวลาเรา dash อ้าว ซูเปอร์อย่างเท่เป็นไง ลองเอาไปเล่นกันดูนะครับ dash เสร็จปั๊บกดค้าง อย่างตึงอะไอ้นุ่ม เอาดิ เอาดิ เอาดิยาฮู ไอ้ยาฮู เป็นไงฮะคุณผู้ชมฮะสำหรับตัวนี้น่าเล่นโคตรๆเลยไม่เล่นไม่ได้นะคุณผู้ชม <laughs> เอาล่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูที่การโจมตีปกติกันครับ 1 2 3 โอ้แล้วก็ 4 แล้วก็ 5 โอเค มี 5 pattern นะครับ โจมตี total อยู่ประมาณหมื่นกว่านะ 1 2 3 4 5 อยู่ 16,000เลย อุ้ย อุ้ยตัวนี้เล่นง่าย ต่อยได้รัวๆเรื่อยๆฮะ 28,000ครับ damage total ที่ทำได้ 1 เซตกับการโจมตีปกตินะครับ ถือว่า perfect เลย ลองโจมตี 3 ครั้งสิ 1 2 3 1 2 3 ได้นะ 1 2 1 2โอ้1 2 นี่ยากครับ ต้องเอา 1 2 3 ฮะ 1 2 1 2 ยากครับ 1 2 ไม่ได้ 1 2 3 โอเค 1 2 เดิน 1 2 เดิน 1 2 เดินโอ้มันหลุด combo ได้ง่ายมาก ๆ เลยฮะ แบบนี้ค่อนข้างที่จะเล่นยากหน่อยนะครับ ต้องตีแบบเนี้ย 3 แบบนี้แล้วก็ 1 2 3อ่ะ dash หลบ dash หลบไม่ได้นะ dash หลบต้องรีบต่อ skill นะครับ เพราะตัวเนี้ยมันค่อนข้างที่จะโจมตีแล้วก็ติด back swing น้อยนั่นเองครับ back swing คืออะไร back swing ก็คือจังหวะที่ศัตรูหลังลอยนั่นเองนะครับผม อ่ะเรามาดูที่ skill หนึ่งครับ skill หนึ่งก็จะเป็น skill นี้ oh my god ยิงไกลมาก bang bang มันตะโกนซะแบบ skill ยิ่งใหญ่อลังการ bang โจมตีระยะไกลสุดลูกหูลูกตาเลยนะฮะ อันนี้สุด map นะครับ skill นี้ ปืนใหญ่อัดอากาศครับลองดู เอาล่ะ bang นี่ฮะโอ้โหสุด map เลยแล้ว skill นี้ล่ะ อันนี้ก็ครึ่ง map ครับ เข้าไปโจมตีแล้วก็เป็น super armor ด้วยเป็นตัวแดงนั่นแหละเกราะแดงอะไรประมาณนี้ยิง dash หนึ่งทีแล้วก็โอ้โหถึงนะเนี่ย combo นี้ได้เลยอ่ะเก็บไว้ทำคลิป combo อีกทีนึงแล้วกันเฮ้ยชึบเฮ้ยชึบ อ๋อทีนี้เดี๋ยวผมลองตีแล้วก็ dash สิเฮ้ย dash ไปอยู่ backswing การโจมตีน้อยมากครับ ได้อยู่ได้อยู่อ่ะขอลอง skill นี้อีกทีนึง บึ้ม ไม่จำเป็นต้องรอให้ตัวละครศัตรูโดน skill หนึ่งนะ skill หนึ่งขั้น2ก็โผล่ขึ้นมาให้ใช้งานก็คือ Franky Boxing อุราราราต่อมาก็ skill 2ครับ suplex อะชึบ อ๋อถ้าอยู่ระยะไกลนี่ก็คือโจมตีในรูปแบบนี้นะครับ เฮ้ย ระยะก็กลางๆนะครับเปิดเกมมาใช้ได้ไหม เฮ้ยโอ้ไม่ถึงฮะไม่ถึง <laughs> ระยะใกล้แหละเออซึมประมาณนี้ครับต่อมานี่ skill highlight ผมมองว่าโคตรไฮไลท์เลยนะอ่ะ beam <laughs> What the fuck is that เออซึม beam <laughs> หัวนม เอาใหม่เอาใหม่ขออีกรอบขออีกรอบนึง เอาใหม่นะคุณผู้ชมฮะขออีกรอบฮะ เราจะกดที่ skill นี้อ่ะจึ๊บ เอาผิด skill ปะโถเอ้ยเราอยากเห็นหัวนมไง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมเช็คก่อนนี่นะ beam <laughs> แจ๋วแจ๋วชอบชอบฮะทีนี้มาดูที่ skill 2ตอนที่กดใกล้ๆศัตรูมันจะเป็นการ suplex แบบนี้หู10,000เลย เฮ้ยแรงว่ะ เฮ้ยแรงจริงเอาไว้ combo ได้นะเนี่ย oh my god เดี๋ยวผมลอง combo ก่อนไป skill อื่นนะ อันนี้โจมตีปกติ1เซตก่อน แล้วก็นี่ โอเราเราราราแล้วก็ suplex 38,000โอ้โหไม่ใช่36,000เลข6กับเลข8คล้ายกันอ๋อ เยอะมาก เยอะมาก skill นี้มันแบบเอาไว้ใช้ combo ตอนท้ายสุดอะ suplex แล้วเวลาเราหลบ partner ก็หลบเงี้ยแล้วก็ skill นี้แล้วก็เข้าไปโจมตี suplex 37,000รอบนี้โอ้โห ฟินว่ะ โจมตีแค่แป๊บเดียวพอฮะรอคลิป combo เลยคุณผู้ชมฮะ suplex ยังไม่หมดหัวนม beam ปิ้ว <laughs> เฮ้ยติด stun ด้วยว่ะ ศัตรูมันน่าจะ หน้าขาวด้วยมั้งมันโดนแสงอ่ะน่าสนใจมากและก็ skill หัวนม beam เนี่ยไม่จำเป็นต้องโจมตีโดนศัตรูก็สามารถใช้ได้นะครับระยะก็กลางๆประมาณนี้ ไม่ระยะใกล้สรุประยะใกล้มากเลยนี่ว่ะ suplex อซึม แล้วก็หัวนม beam ติด stun ด้วยจ้าสวยงามครับต่อมาก็เป็นในส่วนของ skill ultimate นะครับมี ultimate ปกติกับ ultimate cutscene ช่องผมเรียกอย่างนี้นะแต่ว่าสำหรับในส่วนของ skill เสริมเราจะมาดูกันก่อนดีกว่าเนาะ skill แรกครับนี่เลย Rocket Launcher แบบนี้นะฮะยิง rocket ออกไปเอ้า ตายละเดี๋ยว ยิงก่อน Rocket Launcher ผมไม่รู้ว่ามันติดตามศัตรูหรือเปล่านี่สิ ชึบ Rocket Launcher อ๋อไม่มันจะมีในส่วนของ mark นะครับ mark สัญลักษณ์ใต้เท้าศัตรูที่ศัตรูยืนอยู่ล่าสุดนั่นเองใจเย็นสิลูฟี่เห็นไหม นั่นๆ mark เห็นไหม นั่นแหละ mark ครับคุณผู้ชมครับ ก็ไม่มีอะไรมากเลยนะทีนี้เรามาดูในส่วนของ skill นี้ครับ Super Fire โอ้ยระยะสุดลูกหูลูกตาอีกแล้วโอ้โหตัวนี้น่าสนใจว่ะเล่นได้ทุกระยะเลยนะ และก็คือ skill หนึ่งของเขามันไกลมากครับ อันนี้ก็พ่นไฟออกมาสร้าง damage 2 hit ครับ เป็น damage ตอนโดนทีแรกครับกับ damage ตอนระเบิด 4,400 นะ damage total ก็อยู่ที่ 8,900 ครับ Fire cooldown 10 วิ oh my god และไอเนี่ยไอ rocket เนี่ย rocket cooldown 20 วิ โอ้ยผมชอบ Fire มากกว่าว่ะ Fire นี่เอาไว้ combo ได้เลยเดี๋ยวช่วงท้ายคลิปผมจะมี PVP ให้ดูด้วย Fire ต่อมาก็เป็นในส่วนของ skill ultimate ละกันนะครับ skill นี้แฟรงกี้คารูบีม damage total 15,000นะแรงมากๆเลยฮะนี่ฮะแฟรงกี้คารูบีมเปิดเข้าไปยิงงี้เข้าไป เฮ้ยชุบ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 ตีตี suplex โอ้โห45,000แรงไปไหนขออีกรอบนะ เราจะเล่น suplex โดยการที่ ใช้รอบสุดท้ายเลยตีปกติก่อน skill หนึ่ง ultimate แฟรงกี้คารูบีม suplex 42,000ยังไม่แตก skill นี้อีกทีได้ 47,000 oh my god เฮ้ย2 combo ก็แตกได้เลยนะเนี่ย แรงไปเปล่าพ่อหนุ่มฮะ พ่อหนุ่ม เฮ้ยเล่นโคตรง่ายและเล่นดีด้วยประเด็น skill ultimate ประมาณนี้นะครับต่อมาก็ ultimate cutscene เออซึมแฟรงกี้โชกุน แปลงร่าง แปลงร่าง oh my god จะว้าวไปไหนพ่อหนุ่มและคือเป็นหุ่นยนต์หูแดดได้ด้วย ฮะ เฮ้ย perfect มากคุณผู้ชมฮะไม่เปิดไม่ได้นะ มาฮะคุณผู้ชม1 2 3อันนี้โจมตีปกติโจมตีปกติได้ pattern ประมาณนี้ครับ 3 pattern ไหม ได้ประมาณ 3 pattern ครึ่งครับ ประมาณนี้ 20,000 กว่าเหมือนกัน damage นะฮะอ้าวปะโถแปลงร่างก่อนแฟรงกี้โชกุน โคตรเท่เลย เฮ้ย ผมขอลองอันนี้หน่อย ให้ศัตรูเข้ามาตีเดี๋ยวแป๊บนึง มาเข้ามา แฟรงกี้โชกุนหลบได้ไหม หลบได้ปะเฮ้ย เฮ้ย เหมือนจะหลบได้นะ เดี๋ยวขอลองเช็ค ขอลองเช็ค น่าสนใจ เดี๋ยวได้กดผิด เข้ามา โอ้ชึบแฟรงกี้โชกุนแล้วกด dash รัวๆกด dash กด dash กด dash เอ้ย ได้ หลบได้ เฮ้ย อันนี้โกง เข้ามาแฟรงกี้โชกุนหลบซ้าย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 ซ้าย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 อ่ะ โอ้ my god หลบได้ โอ้โห คุณผู้ชมฮะ ไม่เอาก็แล้วแต่คุณผู้ชมผมจะเอาตัวเนี้ย เพราะว่าเอามาแล้ว <laughs> โคตรเท่ skill มัน cutscene แล้วมันหลบได้อ่ะ ทีนี้มาดูที่ skill 1ครับ ยิงเป็นปืนกลระยะไกลมากครับ แล้วก็ถ้าหากยิงโดน skill 1ขั้น2ก็ขึ้นมาให้ใช้งานนะครับ ใช่ปะ แต่ว่าอันนี้จะพุ่งไปฟันศัตรูนะครับ skill 1ขั้น2เอ้ยไม่ต้องยิงโดนก็ได้ โหระยะสุดลูกหูลูกตาสุด map ครับ แล้วก็ skill 2ครับ โอ้ยเทเมราเป็นการใช้ดาบนะครับ พุ่งมาฟันแบบนี้ ไม่ใช่พุ่งมาฟันดิดูดด้วยเฮ้ยดูดเหรอ เฮ้ยดูด มีดูดลมด้วย กดค้างได้ครับ กดค้างเป็นตัวแดง <laughs> เฮ้ยน่าสนใจมากเลยอ่ะ ลองตรงนี้ถ้าไม่กดค้างก็เป็นตัวแดงอยู่แป๊บหนึ่งแต่ว่าถ้าหากกดค้างนะครับ มันจะดูดเข้ามาแล้วก็ตีแบบนี้ <laughs> ต่อมาก็ skill 2ขั้น2ครับ Oh my god what the fuck is that นี่มันตัวบ้าอะไรกันครับเนี่ยมันน่าเล่นมากเลยอ่ะไอตัวเนี้ยโคตรน่าเล่นกว่าแชงโคตรน่าเล่นกว่าคู่ซานอีกโคตรชอบนะ แล้วก็มาดูในส่วนของ skill 2อีกรอบหนึ่งกดใช้งานนะครับ ก็ขึ้นมาให้ใช้งานได้เลยสำหรับ skill 2ขั้น2ครับ ก็กดไป แล้วก็เป็นแบบนี้ <laughs> ข้าพเจ้าเคารพท่าน โฮซุยโฮซุยเนี่ยไม่ใช่สิโฮซุยนั่นมันช้าคารวะท่านเทพ คารวะท่านเทพ แล้วก็คารวะท่านเทพอีกรอบหนึ่ง <laughs> มาดู ultimate ครับ ultimate เมื่อกดแล้วก็จะเป็นแบบนี้ แฟรงกี้คาร์บีม เอ๊ะ รู้สึกเหมือนมีอะไรแปลกๆ อย่าบอกนะ นั่นมึงออกมาตรงท้องดีกว่า <laughs> ได้มันออกมา อ๋อ มันเปิดออกมาเฉยๆ แต่ว่าไม่ได้ออกมายิงไอเราก็ว่าอยู่ปะโถเอ้ย ก็นึกว่าออกมาไง อ่ะ ทีนี้มาดูที่ skill นี้ครับพ่นไฟ เอ๊ะ มีอะไรแปลกๆอีกแล้วครับคุณผู้ชมฮะ อย่าบอกนะว่า มันโผล่มาจากพุงอีกแล้ว มันโผล่มาพ่นไฟเอาไฟ อุ้ย damage แรงขึ้นด้วยประเด็น ตอนอยู่ในร่างนี้ damage แรงขึ้นนะ แต่ว่า cooldown พอๆกันฮะ cooldown 12 วิอะ damage เป็น 5,700 ครับ รวมๆคือ 11,500 นะ เยอะมาก ต่อมา cutscene ครับ โอ้ระ เรสมาเรกันสมาเรล เฮ้ย โคตรเท่ perfect มากอุ้ยอันนี้น่าเล่นมากนะ เดี๋ยวนะ ขอลอง combo หน่อย combo นะ ตีปกติชึบ3ครั้งพอ ยิง บึ้ม ultimate แฟรงกี้คารูบีม แล้วก็ suplex ครับ หลังจากนั้นก็ ultimate cutscene แล้วก็ ultimate อีกรอบหนึ่ง เฮ้ย ได้ว่ะ แล้วก็ ultimate cutscene ไอ้ยา นี่มันเป็น combo ที่คิดสด ยิงเข้าไป To the burst ได้ที่ 76,000โอ้ my god <laughs> combo เดียวเท่านั้นครับศัตรูร้องอีหยังวะ และถ้าหากเราใช้ skill เสริมล่ะ skill เสริมมันเนี่ย rocket ยังไม่ได้เช็คตอนที่อยู่ในร่างนี้นะ แฟรงกี้โชกุน แล้วก็นี่ฮะ อ๋อ เหมือนกันเหมือนกัน โอเค cooldown 20 วินะ ไอตัวเนี้ยผมมองว่ามัน perfect มากเลยอะมันเท่อะดูดิ โคตรเท่เลย ไอ้ยะ เบอร์ 38 ครับ มันจะต้องเอาหลาย ๆ ตัวมาประกอบกันใช่ไหม เอามอเตอร์ไซค์ เอารถถัง เอานู่นเอานี่มาประกอบกันครับ ก็เลยกลายเป็นแฟรงกี้โชกุน อย่างเท่เลยครับคุณผู้ชมครับ และต่อมาเป็นสุดท้ายนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ท้ายสุดนั่นก็คือ skill partner ของตัวแฟรงกี้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะมา test ให้ดูว่าจะมีลักษณะประมาณไหนนะ หลังกดก็จะเอาตัวแฟรงกี้ไซบอร์กลงมาในทีมเลยนะฮะ ลงมาช่วยตีฮะประมาณนี้ โอ้ระยะที่สุด map เลย เอาไว้ใช้ combo ในส่วนของการโจมตีได้เลยนะเนี่ย เอ้ยแจ๋ว เดี๋ยวลองเป็นแบบนี้สิ อ๋อ ระยะของตัวเนี้ยมันจะมองไปด้านหน้านะครับ เป็นการโจมตีด้านหน้านะครับ ประมาณนี้ ถ้าใช้งานในรูปแบบนี้จะใช้งานได้อยู่นะครับ ไปครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมไปดู PVP กันหน่อยแล้วกันนะ ขอแบนคุซันกับซันจิ ซันจิแล้วกันนะ2ตัวนะ ไปฮะเล่นแฟรงกี้ดีกว่า มาฮะแฟรงกี้มาแล้ว skill partner เอาตัวไหนดีเนี่ย เอานี้แล้วกันน่าจะได้อยู่มั้งเนี่ย ได้ปะ ได้แหละลองดูนะครับ ส่วนไอ้เจ้าตัวแชงโดน nerf เนี่ยก็เอาไว้แบบนี้แล้วกัน มาลุยกันครับ ส่วนตัวนี้อุตะนะครับ อุตะผมจะใช้เป็น partner ของ นี่แล้วกันครับ โอเค ลุยกันครับคุณผู้ชมครับ เจอสโมเกอร์แล้วก็แชงกับตัวโซโรนะครับ พี่หลงของเราเนาะ ขอลองหน่อยโอ้เพลงโคตรมันเลย เฮ้ยเพลงมันจริง เฮ้ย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 เออแล้วไม่โดนไม่โดนไม่โดนเฮ้ยไม่โดนไม่โดนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นไอ้หนุ่ม ตีไม่โดนว่ะ อ่ะแฟรงกี้ boxing เอาผิดด้านปะโถ หลงหลงลืมลืมฮะ เป็นธรรมดาของคนฝึกใหม่ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นไอ้หนุ่ม ลุงอะใจเย็นได้ไหม เอาเด้ เอายิง เอ้ย อุ้ยโดนสวนกลับแบบนี้ให้ฮะให้ก่อนให้ก่อนนะเดี๋ยวเราไปใช้แฟรงกี้โชกุนที่หลัง ไว้ต bro bro ใจเย็น bro โดดะ ดึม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 แล้วก็โอ้ยโอ้ยโอ้ยผิดพลาดเรียบร้อย ตายปะเนี่ย มีโอกาสตายสูงครับ เฮ้ยไม่ตายโอเคเฮ้ยสวยเว้ย มาเนี่ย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  ชึบ โอ้ my god บัตร cutscene ใส่ ตายสิครับงานนี้ <laughs> แฟรงกี้ไม่ได้โชว์เลยไอ้หนุ่มเอ้ย ตายปะขออย่าตายได้ไหมเรา ultimate ธรรมดามัน ultimate cutscene น่ะเราเสียโอ้ตายเลยว่ะ ไอ้นี่ก็เก่งเกิน ไม่ผ่อนให้เลย มาแชงหน่อยแล้วกัน ต้องไปฝึกอะ โอเค เรียบร้อยฮะเอารถตามสบาย ลุงนี้น่าจะเล่นสโมเกอร์บ้างดีกว่า จริงๆนะ ผมค่อนข้างชอบเลยสโมเกอร์เนี่ย เอาชึบอุ้ยหลบผิดด้าน ไม่ <laughs> เป็นไร วับโอเคสวยหนุ่ม แหมไอ้หนุ่มก็ อุ้ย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  ultimate ไปเรียบร้อยฮะโดนหูไม่โดนอีก โอเค นี่นะ ยืนดูฮะยืนดูหำ <laughs> โอ้โธ่คุณก็1 2 1 2 1 2 1 2ชุบเอ้ยหลบผิดด้านโอ้โหเมาส์พังไม่ใช่เมาส์สิจอยฮะ ultimate ไหม ไม่เป็นไรให้ก่อนแล้วกันนะ รอก่อนครับอย่าเพิ่งเล่น โอเค ultimate ยัง เซยิสึเซโอ้โห มือไวเหลือเกินไอ้หนุ่ม ไป ไม่โดนด้วยประเด็น ตายแล้วได้เล่นอุตะชนะไหมเนี่ย เก่งจังอะ เรียบร้อยฮะ too easy เลยศัตรูเก่งจังวะ ต้องขอแก้มือนะ แบบนี้ต้องขอแก้มือนะจ๊ะ เอาไป แปะ เฮ้ยจ้ะ โหมัน nerf นี่หว่าลืม ฮะว่าโดน nerf ไป เอาโดนอะไรนั่น เอ๊ะตายละ skill หนึ่งโดน nerf เหรอ หนักเหมือนกันนะเนี่ยอุตาเล่นได้ปะปัจจุบัน <laughs> โอ้ยไกลมาถึงนี่เลย ชึบโอเค ultimate skill 2เอาไปตี skill 1โอเค มันไม่ตายว่ะ แย่ละ แย่ละแย่ละแย่ละแย่แล้วแย่แล้วอย่าทำผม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 ไม่เอาไม่เอา นี่นะ โอเค เรียบร้อยได้อยู่ฮะ เราใช้ skill เสริมตัวโน้ต ตึงอะ แตงโกจริงอะ <laughs> ชึบชึบเอ้ยโอ้โหมาใกล้ โอเคได้อยู่ โลคุโจอะไรโลคุโจอะไรหนุ่ม เล่นแฟรงกี้พี่ไม่ได้เล่นเลยนะ ultimate ป้าย skill 2โลคุโจโอทัสึมาเกะ เรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อยหนุ่ม เรียบร้อยหนุ่มโอ้ยไม่ได้เดี๋ยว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 เย็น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  เลงโงคุโอ้นี่กิเล่เอาดิเอาดิ เออได้อยู่ได้อยู่ เรียบร้อยโอ้โหรอจังหวะนี้สวนกลับได้ว่ะ โอเคครับคุณผู้ชมในส่วนของ PVP เอาเป็นเพียงเท่านี้ก่อนผมจะต้องไปฝึกแฟรงกี้ก่อนนะครับตัวนี้มันเล่นดีมากเลยแต่ว่าเมื่อกี้เนี่ย timing ผมมันแย่ไปหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีหนึ่งคลิปหน้าแล้วกันเนาะเป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับการซูเปอร์ในคลิปนี้ผมบอกเลยว่ามัน perfect แล้วก็สุดที่จะหาที่เปรียบมิได้เลยจริงๆครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปหน้าผมจะมาสอน combo แล้วกันเนาะแล้วก็ในส่วนของรีวิว PVE เราได้พบกันแน่นอนสำหรับตัวแฟรงกี้ตัวนี้นะครับและก็ในส่วนของคู่ซันขออนุญาตข้ามนะครับพอดีว่าคู่ซันมันเปิดไปพร้อมกับเกม Black Clover ผมก็เลยไปทำ Black Clover ก่อนเนาะทีเนี้ยถ้าหากมาไล่ทำทีหลังมันเหนื่อยนะครับยังไงขออภัยด้วยแล้วกันสำหรับตัวคู่ซันเนาะเพราะฉะนั้นคลิปแฟรงกี้ผมจะทำให้ดีที่สุดและสำหรับคลิปนี้ผมเนครอสขอตัวลาไปก่อนเล่นเกมให้สนุกและอย่าลืมพักผ่อนให้เพียงพอเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย